ทาวน์โฮมสวยใกล้เมกะบางนาในราคา 2 ล้านกว่าเดอะ คอนเนค อ่อนนุชวงแหวน 2 หลังนี้สภาพดีและน่าอยู่มากๆเลยนะครับ ทุกท่านวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาดูทาวน์โฮมอีกหนึ่งโครงการนะครับที่อยู่ในย่านมหาวิทยาลัยราม 2 และเมกะบางนานะครับนั่นก็คือโครงการ The Connect อ่อนนุชวงแหวน 2 นะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆกับเมกะบางนานะครับ โซนนี้นะครับเขามีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นห้างต่างๆเยอะแยะมากมายรวมทั้งสวนสาธารณะอีกหลายๆสวนเลยนะครับเช่นสวนหลวงร9และบึงหนองบอนนะครับ ในส่วนของ location นะครับสามารถดูตามแผนที่นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูในส่วนของโครงการพร้อมๆกันนะครับในส่วนของโครงการนะครับจะมีสนามเด็กเล่นและก็สวนหย่อมอยู่ตรงกลางโครงการตรงนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวบ้านนะครับเป็นบ้านขนาด 17.8 ตารางวานะครับเป็นบ้าน 2 ชั้น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ ในส่วนของหน้าบ้านตรงนี้จะเป็นส่วนของพื้นที่จอดรถนะครับสามารถจอดรถได้2คันคือในบ้าน1คันแล้วก็จอดหน้าบ้านได้อีก1คันนะครับ มีห้องเก็บของอยู่ตรงนี้นะครับ เข้ามาตรงนี้จะเป็นส่วนของ living room นะครับ และมีโต๊ะรับประทานอาหารอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องครัวนะครับ และมีห้องน้ำอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ส่วนพื้นที่ด้านหลังนะครับยังไม่ได้ต่อเติมนะครับสามารถที่จะต่อเติมเป็นครัวด้านหลังได้อีกนะครับ ในส่วนของชั้น 2 จะแบ่งเป็น 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะครับ มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ เข้ามาตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนแรกนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนที่ 2 นะครับ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนที่ 3 นะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับสภาพใหม่มากๆขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะครับในราคาแค่2 ล้านกว่าๆกับทำเลที่ดีสุดๆตรงนี้เลยนะครับ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมราคาและ location นะครับสามารถดูใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสนใจยังไงนะครับสามารถนัดดูบ้านจริงได้เลยนะครับสวัสดีครับ